เธอจ๋า ลมหนาวยังอยู่อ่อมกระดูกหมูจ้า น้ำแกงหอมนัวปลาร้าอ่อนๆเค็มเผ็ดกำลังพอดี เพิ่มเติมด้วยอะไรกระดูกหมูเปื่อยๆและวุ้นเส้นเหนียวนุ่มพอดีพอดีเธอ ถ้าชอบกดใจกดเมคกด save นะโขลกกระเทียมค่ะ หอมแดงค่ะตะไคร้ค่ะพริกจินดาค่ะโขลกพอหยาบนิดนึง เสร็จแล้วเราเอาเครื่องแกงนี้นะคะ ไปคลุกกับกระดูกหมูก่อนนะคะ อย่าเพิ่งตั้งไฟนะคะ ใส่น้ำปลาร้าสักสองทัพพีค่ะ กระดูกเราเยอะหน่อย เสร็จแล้วนะคะ พอคลุกพอทั่วจุดเตาเลยค่ะ เราคั่วหมูกับน้ำปลาร้าเนี่ยให้ผิวมันตึงนิดนึง ฉีกใบมะกรูดใส่ดับคาวนิดนึง พอผิวมันตึงเสร็จเนี่ย เราเอาน้ำล้างครกเนี่ยใส่ลงไปเลยจ้ะเธอ ให้มันท่วมนะไม่พอเติมน้ำเปล่าได้จ้ะ ปิดฝาตุ๋นไปสักสี่สิบนาที พอหมูเปื่อยปุ๊บใส่วุ้นเส้นใบมะกรูดจ้า พอวุ้นเส้นมันสุกเนี่ยนะ เราชิมนิดนึงค่ะอะไรน้ำตาลนิดนึง ผักน่ะฉันหาได้แต่ต้นหอมนะปีใหม่เนี้ยไม่รู้อะไรใบแมงลัก โอ้โหไม่มีใบอะไรเหลือเลย เนี่ยเสร็จแล้วจ้าอ่อมกระดูกหมูของฉันในวันที่อยากกิน น้ำแกงที่มีความหอมนัวปลาร้าเค็มเผ็ดกำลังพอดีพอดีอ่าเข้ากับลมหนาวที่สุด